สบายดีพี่น้องบัสมองสูบอนเราสิเป็น FC ฝั่งไทยฝั่งลาวกับสบายดีนะพี่น้อง
ล่างไม่ใส่ล่างไม่ติ๊กต่อ
มื้อนี้ลงมาบ้านหลังสีเขียวอีกแล้วพี่น้อง
ฉันทางมัน
เพิ่นห้องมาเนาะพี่น้อง มากินหยังเนาะ แม่น้องเทนกับบ่าวบอย ห้องลงมากับบ่าวโคงพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
มีอาหารเกิดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ขอบคุณให้
ทางอังกฤษ
ขอบคุณเอื้อยใจดีดีเอื้อยใจดีทางอังกฤษหลายๆพี่น้อง
ต้อนรับ ต้อนรับกระเท
สบายดีพี่
ย
ต้อนรับกระเท
น้อง
การกลับมาของกระเทย
ย
มาใหม่
มาต้อนรับกุ้ง กับปลาหมึกของโปรดนางเลยแหละพี่น้อง
คือประตูใหม่นะ
มาสบายดีเด้อหนกมือไปหอนน่ะ
น้องลัดดาวัน
เดี๋ยวดิไปลูกนะลูก
ประตูร้อย
ตอนไหนบุเห็นมา
ได้ยินแต่เสียงแจ้วแจ้ว
พ่อซะก่อนลูกอันนี้พ่อซะก่อน
เฮ้ยเอาลูกชายมากินน้ำติ
มาสิแกกุ้งให้กินแล้วนะ เอาไหม
แปตาคมก็เลยเห็นอยากไปหาแม่เท้าโพสเกือบลูก
เอาลูกชายมากินน้ำ
โพสเกือบเร็วๆโพสเกือบเลยลูกไปกินน้ำขาวหูเร็วๆ
มากินกุ้งนะ
น้องเต่าพี่น้องลูกชายบ่าวบอย
จะพากันเหตุยางนะสู้แบบว่า
เอาลูกชายมากินน้ำฮะ
ตั้งแต่เฮิงแบบมาเนาะยังไม่ได้แล้ว
ไป เผ็ดอันแนวกินนะ
ปลาหมึกสงสัยอันซาวโลกแหละคือ
เนี่ยคือ
มันยากปิ้งบ่ น้องเต่าน้องเต่าก็มากินกุ้งบ่ลูกสบายดีป่ะลุง อายพี่น้อง
พี่หน้าอยู่พี่ก็มี
น้องเต่า
ตอนทำการกลับมาของนาง
เฮ้ยเอาควนตาคือบ่ใส่กระติกมันสิเปื่อยเนาะ
นี่เด้
อาหารพี่น้อง
น้องสลาบ่ได้เห็นหยังเราพี่น้องได้นั่งถ่ายกินอย่างเดียว
ไปเบิ่งกับพี่น้องว่า
วาง
ประเทศยังอยู่เฮือนครัว
จะปัสสลาค่ะลูก เจาะกับอาม่านะตู
บ้านหลังสีเขียว
ไปแม่
เข้ามาเบิ่งครัวเพิ่นพี่น้องเพิ่นเฮ็ดหยังกิน ได้ยินข่าวว่าถากินตะเฮิงแหละเพิ่นว่า โทรหาลงมาก็เลยว่า เพิ่นเฮ็ดหยังกินมาลุ้นเป็นปลาหมึกกับกุ้งพี่น้องขอบคุณเอื้อยหลายๆเด้อเอื้อยอยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยร่ำรวยเก่าๆ ตอนหับสาวจ่อยค่ะ ป้าแม่ครัวสะพอจังมาแล้วจักเถื่อต้องใส่อิ่มแล้วจัก
สวัสดีพี่น้อง น้องไฟดับ
ป้าแม่น้องเทนแม่ตา
สวัสดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ลวกพี่น้องโอ้ยย่างกุ้งลวกมือหั่นมือ
โอ้ยแล้วบ่โทรหาสิมาเฮ็ดซอย ผัดใกล้สิแล้วผัดโทรมันก็ถึก
มาแล้วข้าวแพงข้าวโทรมากินโลก
อันนี้ก็ถึกใจแล้วค่ะ เสียกูจะกินนี่นะมึงเด้
กินแล้วละดี
พอน้องไข่ดาวไปน้องไข่ดาวไปคูดให้แม่น้องเทนพี่น้องเอ้ย
เห็ดหวานเฮ้ยโคตรแซ่บเลย
เร็วยิงหัวทามบักม่วงเอ้ยบักม่วงบักขามน้องเทน
มะพร้าวนะบ่มี
พาผัวบุกครัวกูตกใจหมด ตากูตกใจ
มันว่ามึงพาผัวลงพาผัวมึงลงมาด่วน
ครั้งแรกบ่
ครั้งแรกมึงอย่าว่าครั้งแรกว่า
กลางเลยพอแล้ว
บ่แล้ว
ให้ FC ด่ากูไป
บ่แล้วในรอบรายเดือนเถอะก่อนลงมาเนาะ
มากูเมื่อบริษัท
เออ <laughs> เยี่ย เอายอมแยงเทศเลยเรา
ไปหน้าบ้านไปหน้าบ้านพี่น้อง
ไปไปไป บุกหน้าบ้านพี่น้อง
เจ้ายืนเนี่ยก่อนด้วยนี่รีบ ห่วย
พี่น้องสดสวดจุดจวดนำกันเด้อพี่น้อง
คลิปใหม่เลย เก้า เปิดคลิปใหม่
อันเก่าเลย
เด้อพี่น้องเด้อจุดจวด หมูแดงไทย จวดจวดจ้านะพี่อย่าลงลง ลงไปลง
พูดนางเรียมวยมาก
บ่าวโค้งกับสาวจ่อยแนบไปข้างนอก
เรียกเขาพูดไรแต่ยังไม่ไปกินเลย
เบิ้ลจริงเถอะ
ทั้งนี้ไม่ได้มาเขาพูดเด้อพี่
มืดอย่างเดียวละบอย
มึงอย่างเดียว
น้องหลัดดาวันคนงามได้ยินแต่เสียงแจ้วแจ้ว
สวัสดีปลาลุงของน้องนันทวันน่ะ
ไปปะลงนะ
สบายดีปะลุง
พี่ปลาหมึกกันเด้อ
ฮาละมักเสียงเพิ่นเลย เพิ่นว่าม่วน
มาไทย
โจนะ
เพิ่นถ่ายคลิปให้พ่อเพิ่นนะ
เอาหม้อมากินหมดเลย
ไป เดี๋ยวดูนะ
ห้องหมู่มาบ่กินบ่
เอาจานมาเบิดเลย
เอาไว้เด้แบ่งไว้ให้เธอเด้
กินไหม จะจ้ำแก้วโอ้มันคือเก่งแท้
มา
ได้ข่าวไปปิดอันได้น้ำได้จังหวะแป้น ไปปิดอันสวีทไฟลงบ่
น่าแต่พอมีแต่ว่าไพ่ดับ
สีดำบ่
จ้อย
เออ
พี่จอย
สีดำจะดงหัวปลาลูก
โอ้ย
ยกมือไว้
แล้วพ่ออีเมย์จะงุ้มมือกินข้าว
ลองมวดมอดตะเกียงอ่ะ
ว่า
มอดก็บ่
มอดกระบ้องอ่ะ
เฮ็ดบ่
ได้หยังเลยได้ซื้อนี่เขา
เฮ็ดบ่ มันใส่ว่าแล้วกี้เลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้เพิ่นจะมาส่งลูกชายเพิ่นแล้วพี่น้องบ้าบอย
อะไรเรียกนะ เจ๊มั้ง เจ๊มัน
น้องเต่า
พ่อเราเปิดได้แต่
ไปเอาสาม
น้องเต่าสิเมื่อแล้วพี่น้อง น้องเต่าอิ่มแล้วบ่ลูก
มึงนวดมึงนวด
นี่
โอ้ยโดนพออิ่มแล้วเต่า
หืม
บ๊ายบายป้าลูกแม่
เมื่อกันบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายนะแม่
ขาหัก
เป็นยังไง
ติดตีนเมื่อกี้
<laughs>
จังสีหลาบ
เฮ็ดเอาบ่จัก
เห็ดอ้าวสมอย
ผู้เฮ้ยเพิ่นลาดหนามึงอีกนะ
โอ้ย เออแล้วจะมาใหม่เปล่าสัตว์
<laughs> เออเมื่อแล้วจะมาใหม่
จอยจานของลูกก็มีมันสิโยงมาหาผัวให้ยัง
เฮ้ยจอยเอาน้ำสีม่วงมาหน่อยเฮ้ย
ที่ว่า
เฮ้ยเพื่อกระพัวอยู่นะ มีแห้งแล้วเจ้า
เฮ้ยของเจ้าอยู่พุ่นล้างตู้เย็นผูก โอ้มาส่งให้ยังล้างถ้วยบ่ เฮ้ยลูกตัวกินน้ำเลย ก็ละเถิดแม่กับลุง
ลุงโตสิบริกินบ่สรุป
ห้าไว้ตาป่วยบ่
เอาเนี่ยเป็น เบียร์คือออกไปนั่ง
โอ้ยเบียร์ชวนคนมาอิ่มมาเฮ้ย
เบิ่งสภาพรถแล้วดูสมเวียนเลยได้พอ
แย่นี่ไฟมาหากุ้งบ่กินมะเขือค่ะอันนี้นะบ่
เขาเกรงใจบ่จ้าไหน
โอ้ยสีดำก็จะได้สีดำ
เหลือตอนเดียวอ่ะ
ปีนบ้านนั่นเด้
นะ
ทางไปปากช่อง
ขาย
จะซีมึงเอา
เกือบหมึกตก
ว่ามันไม่ได้
เป็นในควรทางไปปักซองนะ
โอ้ยยากขนาดเกือบปลาหมึกกับกุ้งลง
แม่คำนอนนะ
มึงน่าคำนวณหน่อยเด้
เพื่อน
อืดอืดอืด
มองอันนั้นนะ
เพื่อนแห้งแห้ง
อืดแห้งอะไร หญ้ามาเท่าไรหญ้าเงินสมบูรณ์บ่
เฮ้ย
เออมาทางเก่ามัน
เดี๋ยวอุ้ยโอ้ย
เอามาทางนั้นโอ้ยโคตรกันเนี่ย
หรือมาทางลาด
โอ้ยยังไง
กุ้มกุ้ม
กับกล้วยกับกล้วยมันหายแล้วนี่
แต่ตาแซ่บบ่
ยังไง
แซ่บ
กับกล้วยกับกล้วย
แซ่บบอกสบายดีจะกดงานเลยสบายดี
มุตะนัง
น่าคิดว่าสบายดีว่ะ
อยู่เรื่อง
สายตลอด
มันลืม
เฮ็ดออกเลยปวดเลย
ให้บอกบ่ใครว่า
น่าไม่ตายบอกกำลังปลูกไปรีอยู่ค่ะ
อยู่ใช่ไหมจ๊ะ
เยี่ยมก็ได้มื้อนี้
หน้าโรงเรียน
หากับลูก
โคกบ่
เฮ็ดพวกจี้กันเฮ้ย
เออ หมูใหญ่ได้
ได้ไปลงประตู
เอาออกเลยเฮ้ย วันจีนไปหาเห็น
ตีหนึ่งก็ไปเฮ้ยเที่ยว
นะไม่เห็นว่า
พอดีได้สองสามดอกแล้ว
ส่ง
ดอกเฮ็ดนะ
ดอกเอ็ด
เราเห็น
เว้นหุ่งเนี่ยไปตีหนึ่ง จวดจวดช่างเลย
ช่วงตีหนึ่งมันก็สิบ่ได้ไปแล้ว
พอคืนดอกลงพักตัวแจก
กำลังนอนรับ
<laughs>
เนี่ยจันหาจักดอก
แล้วก็คืนเอาให้ มันคืนเอา
ยังคืนยังอีจอย
ไม่ใช่ปวก
บอก
ปวกจ้า
เขาเจ้าว่าไปเยี่ยงย่างกลางคืนน่ะสิเห็นกูยังกลางเว้นได้
ได้ ไปก็คืน
มันก็ไปที่กับผัวใหญ่นะ
เนี่ย
ไปบ่มาแรงอะไร เอาเฮงไปหาได้อยู่เห็นน่ะ <laughs> กูก็
ช่องดอก
ผมเอ้ยไปกินย้อนดอก
เฮ้ย กูก็คล้องกินเฮ็ดนะมึงอยู่
เออถ้ามาหาทำไมหัวมันก็คล้องก็มาเฮ็ดนะเฮ็ดสิคล้องเด้
ก็คล้องกินเฮ็ดอยู่กูว่าไอ้จอยคือบ่เอาเฮ็ดมาให้กูกินเนี่ยนะ
เอ๊ะ ช่องดอก มันได้ม่วงผูกไปหาเห็นนะ
จอยเจ้าห้องผู้บ่าวนะจอยห้องผู้บ่าวกินในห้อง
หาบันไดนะ
เพื่อเคย แม่นมาละ
บอกเขาสปามา
เพราะว่าเขาคือเป้าหมาย
มีคนตามกดเนี่ย
หอยคนเขางามเนาะ
มันไปส่งเขาแม่นะ อีโซ่แม่บอก
ไปเลย
ส่งเขาว่ามา
ไป
โซ่ โพสอยู่กักอยู่นี่
ผัวเธอกักอยู่นี่ ป้าพี่น้องเซ็ตอุลูด
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีกับงวดหน้าก็ให้มีอีกด้วยจ้า
ขอบคุณเอื้อยใจดีอีกครั้งเนาะ
เกือบสมมติบ่อิ่ม เอาเกือบ เอา
เพราะว่ากุ้งบ้านเฮาเดี๋ยวนี้มันสิแพงขึ้นพี่น้อง
โลละ
85,000แม่น
2 โลนะเอา
นะ
โล85ดี
อ่ะ2 โลก็เกือบหาอัน500ป้ายเลยเนาะ500 600เลยเฮ้ย
มาขายเป็นแพ็คหนึ่งได้จ้ะ
ฮะ
แพ็คหนึ่งมี10 โตหรือ13,000
ตัวใหญ่อยู่
ฮะบูจะย่ำได้เพิ่นสิมาหอนเฮา นะเฮ้ย
แม่นแม่น
อันเขาก็แส่แข้งมาอยู่ดอกแต่แบบว่า
เพื่อเอาแม่น
ปลาหมึกพี่น้องปลาหมึกโลเท่าไหร่
100
เออ35ซื้อตลาดนอกหรือใน เออยันห่านเดียวกับเฮาหั่นแหละข้างในนะเฮาก็มักไปซื้อห่าน
ไปแล้วนะ
เออเออสิค้างไม้นำนั่นนะ
นี่นะเสีย
เฮาก็ไปซื้อนั่นแหละ กำลุงเสี่ยวมาเฮ้ย
งานเธอน่ะถือไหม
ฮะ
เอาลงเสี่ยว
85
ตัดผมเลยเด้อ
<laughs> บอกเนาะบ่หล่อบ่ สมสันเลย
เมื่อคืนก็ตัวก็คุยกับผู้บ่าวเพิ่นว่าเฮ้ยเบิ่งหน้า
<laughs>
มึงแน่หน้าคิดงอเด้
มาไปทำจานเจียวนะ
ได้แกคุยเด้อเฮ้ยเด้อเพิ่นว่าเด้
ต้องไปหนังต่อ ท้องว่า
อ้าอุ้ยเสี่ยวกูไม่ใช่นะ
ป้าชาย ป้าชายเมื่อ
เอาเมื่อกับบ่แวะมาเนาะ
เมื่อกับเมื่อแล้ว
อันนี้คือสิเบิ่งทางนั้น
เสี่ยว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 
เรื่อยๆนะ
อีเสียอีเจซาเขาก็มา เฮ้ยเขากำลังด่ามึงอยู่ อันมันว่ามึงกำลังสิแยกวงแล้วมันว่า มึงน่ะ
ไปเว้า
บอย
มาอยู่ผู้มือมือหนึ่งจังสิไปเถื่อก่อนเขาสิว่ามึงมากินก่อนสาม
มาดีพี่น้องก็ข้างเป็นหอมมือหนึ่ง กูสิว่ากูแย่
อ๋อ
กูแพงเฮ้ยกูแพง
ก็สู่
ควันพอแล้วเด็ดควัน ผู้ชายเสี่ยวกูนี่
มันว่ากูนัดมันแต่บ่ายโมงปั้นนี่ยังบ่โผล่หัวมา
มา
กูว่ากูให้มันขี่รถขึ้นเหนือเฮ้ย
ไปซื้อแมงขาบหักบ่ได้
อยู่ใส่ตลาดพวกปักซอง
แม่ตากับแพงเจ
บ่มี เมื่อวานนี่เขาก็ยัง
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องทางไหน
เกือบเบิดพี่น้องเลย
มันค่ำแล้วเว้นพวกเขาเมื่อจะเถื่อ
เป็นห่วง
ก็สิไปนั่งเบิ้ง
นอนมาตื่นไปแล้ว
หน้านี่
ไม่ได้เจ๊น้ำเป็นห่วงหรือน้ำชูน
ขอบคุณมาเลยเฮ้ย กินเนี่ยขอบคุณแล้วแซ่บ
อื กินคักๆได้บัด
ว่าเฮ้ยอาหารเกิด
มาตอนนี้ทีมงานของเรา
เอาน้ำแข็งแม่เสียหน่อย
ฮะ
มาตอนนี้
อ่า
ม่วนกับปุ่นใส่น้ำมาว่าไง
อะไรบ่
น้ำจิ้มนะเก็บไว้เด้อ
ไปจัง
กูว่าใส่มันกินมื้ออื่น
เออจะได้น้ำจิ้มเลย
อุ้ยมื้ออื่นยังมี
ยังมียังเคย
เจมก็จะพาไปเปิดเผยความจริงเฮานะมึง
หาหูกันอยู่สองคนเนาะ
ไปสิไปให้กันเขาไปหาเฮ็ด
ฮะ
มื้อนั่น
บอกไปหัวมันเหรอ
เฮ้ยมึงก็บอกมึงก็ลงเฟซอีกดีขึ้นมาซะ
มาแรกเราสู้ไปกันไปบ้านไปหาเฮ็ดก่อน เฮ้ย
เขาแพงเนาะ
ไหน
กระแพงมึงเฮ้ยเขาว่ามีของดีมาให้
เฮ้ย คือในข่าวเจ๊เสด็จเสียวงขึ้นมาเหาะทีเลย
เรียบร้อยมากว่าฮู้ซั่นเลย
จงใช้ได้ยินอยู่นี่นะ อ้าวเขากำลังเล่าควันนี่นะวางงี้พอเจ๊เสด็จกันสิแยกวงเขาอ่ะ
กูใส่
แพ้นะจะเถื่อแล้วว่ามามันนี่มาสามสี่เถื่อนี่
แล้วเช้าจอยมาแทนแล้วเพิ่นสิแยกออก
เสียมึงอย่าปากดีนะ
ว่าเจ๊ จอยมาเลยสิแยกออกว่ะ ทางมัน
มึงมันกินพี่น้องมึงมันสิแตกมึงก็
แจก
เก็บถิ่นของนอก
เพิ่นคือเสื้อลมณ์ดีดอกไปหาผัวบาดนี่
เออผักวันก็ว่าถือใจใช่
กำลังสีซูน
งานอยู่เที่ยงใช่ป่ะ
จังว่า อยู่ใส่แล้วบ่เห็นเขาเมื่อจะเถื่อ
มันกำลังสิมาซูนผัวมันพอดีได้กินปลาหมึกระงับอารมณ์
หาใหม่คือกูนะเฮ้ยมาเสียอย่างหูเลย
เอาเสือแล้วก็ได้
เดี๋ยวก็กูมีเด็กหน่อยอายุ13อายุ23
หรือเบ่
อ้าวเขาบอกแต่อายุมันก็เป็นตาเสือ
จ่อเออตื้อ
ฮะ
ผมบอยไปท่าน
เออแม่มาตอนเขาเก็บ
มาพี่เห็นกับแพงเฮ้ยเอ้ยโลละ3 4แซ่บ
นี่เด้อเพื่อน
โลสหาโห
จะหาพ่อย
อ่า
เอาข่าวพ่อย
กูน่ะกินกับข้าวเฮ้ย
ก็เราอยากกินข้าวกูเร็วข้าว
สำหรับคลิปนี้กับซิล่าแล้วพี่น้องพบเพาะกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ขอบคุณอีกครั้งเด้อสำหรับผู้ใหญ่ใจดีเนาะเอ่ยเนาะ
ขอบคุณเอื้อยใจดีทางอังกฤษ ขอบคุณเอื้อย
วันหน้าอย่าลืมอีกเด้อเอ่ย
<laughs> ขอบคุณหลายๆเอื้อยขอให้เอื้อยอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยร่ำรวยกว่าเก่าไปแล้ว สบายดีพี่น้อง
คือหน่อยแต่บอก